ผลงานของน้าออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงเนี่ย
จ้ะ
กับเรื่องขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again
อ่า
เรื่องนี้เนี่ยได้คุณตู่ภพธรนะครับมาประกบกับน้องสตาร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ รักที่แบบรู้สึกว่าจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง
อืม
เหมือนแบบ ตายตายกับตายกับชาติมาเกิดอะไรประมาณเนี้ย
เป็นแนวแบบโรแมนติกหน่อย อ่า
เออผมก็ยังไม่ได้ดู teaser นะมี teaser ให้ดูเปล่ามีไหมเออเนี่ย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 
ค่ะ
เนี่ย
นี่
มีไหมมีไหม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับอ่าสำหรับ
นี่นี่นี่
ซีรีส์เรื่องนี้
โคตรคิดถึงเลยว่ะ
อันนี้ไงนี่ไง
เนี่ย คือเหมือนแบบกลับมาแล้วกลายมาเป็นเด็กสาวที่อายุห่างไปแบบว่าสิบปีแล้วมา
วันใหม่ ครั้งสุดท้ายเราเจอกันวันใหม่ตัวเท่านี้
เออ
เจอกันอีกครั้งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้ผู้จัดมือทองอย่างพี่บีบีเอกนรีนั่นเองนะคะซึ่งโอ้โหชอบมากบุมชอบอะไรแนวเนี้ย
เองแล้วชินกับเพลิร์นอ่ะไม่มาด้วยหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวชินกับเพลิร์นจะเป็นห่วง
มันดูโรแมนติกอะ
วันใหม่จะทำอะไรวันนี้
ใช่
วันใหม่ตามไทย
พี่ถึงต้องหาผู้หญิงที่ต่างกับพี่สิบปีไงเพราะเผื่ออาจจะเป็นแฟนพี่ที่กลับชาติมาเกิด
อ่ะไม่ใช่กลับชาติอันนั้นตัณหากลับ
หากลับอะไรเล่า
คนละกลับ
คุณจะบอกว่าคุณตู่ภพธรเนี่ยอันนี้
นะ
เขาห่างกันสิบปีไงกับนางเอกไง
อ่าเรื่องนี้นะคะเขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความแบบโรแมนติกอบอุ่นแล้วก็ดราม่าแล้วก็ยังมีเรื่องของรักต่างวัยช่วงนี้แบบรักต่างวัยมาแรงมากเลยนะ
อ่า ใช่เนี่ย
แล้วก็ใครที่เป็นสายมูเชื่อเรื่องเนื้อคู่ต้องดูเรื่องนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตอะเจอแล้วแบบมันแบบมันใช่อะมัน spark อะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายบทสรุปของคู่รักคู่นี้
เฮ้ย ใช่หรือเปล่านางเหมือนนางเอกเขาไปกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า ใช่ไหม
กับตาลปัตรกันไปหมด
ใช่ กลับกลับมาอยู่ในอ่านางเอกเนี่ยเป็นลูกของเพื่อนพระเอก
อืม
อ่าพระเอกเนี่ยในบทเนี่ยก็คือคุณตู่ภพธรเนี่ยเขาชื่อไทยในเรื่องอ่าเขาแบบสูญเสียแฟนเขาไปและสุดท้ายเนี่ยเหมือนแฟนมาเกิดเป็นลูกเพื่อน
อืม
ลูกเพื่อนก็ยังไม่เว้นลูกเพื่อนก็ยังไม่เว้นมันน่าดูจริงๆไม่ใช่
หรือเปล่าอ่ะ พูดพูดถึงตัวเองทำไมอ่ะ ฮะ
โอ้ยเออ
จะให้พูดความจริงไหม
ยังไงครับ
ว่าลูกเพื่อนก็ยังไม่เว้นเนี่ย
โถ่ไม่ถึงขั้นนั้นแหละ
แหม
เออ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง